ระวังตัวนะน้องชายของพี่
โอ้ยเชี่ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยเอาไงดีวะ
เอ้าวันนี้จะพาไปไหนวะ เออ พูดมาดิ ไหนดูสิ
นี่ไงจ้าพาไปทะเลก่อนแล้วแวะวัดต่อดีเลย
โอ้ยบีบแต่ทำไม
เฮ้ย ตกใจหมดเลยนะ ใจหายอะพี่ นึกว่ารถจะบินใส่
เออออสการ์อย่าลืมแวะไปวัดเด้อพาไปกราบหลวงพ่อแน่
ครับยายข้าวหอม คริสเล่นอะไร เลิกเล่นก่อน เดี๋ยวจะไปวัดไปหาหลวงพ่อก่อนครับ
ครับพักแล้วครับ
กริช เลิกเล่นเกมก่อน
ครับพี่
เฮ้ย คริสอะโรแมนติกอะ
เฮ้ย คริส ดูผู้สาวแต่งงานเหรอ
ไปจ้า คำกันใหญ่นะพวกเรา
วันนี้เกมไฮสปีดเดินทางรวมกับเพื่อนๆกัน เราจะไปอุบลราชธานี ไปพาแต้มประแจเก็บเรียบร้อย เลือกรถได้ทั้งแลมบิ๊กไบค์และก็อีกเพียบ เจอกันที่พาแต้มไฮสปีด
พวกมันตามมาแล้ว อย่าให้โดนล่อ มึงหนีจากฉันไม่ได้หรอก
กับวันนี้เกมไฮสปีดเดินทางรวมกับเพื่อนๆกัน วันนี้พวกเราจะอุบลราชธานีไปพาแต้มกัน รถสปอร์ตนิสสัน สามร้อยห้าสิบ เซตและยังมีคามาโร่สีแดงกับมาสด้าตามหลัง เดินทางตอนกลางคืนถนนสอง
เดินกันจนเมื่อยแล้ว แวะกินกาแฟก่อน ดีไหม เฮ้ย ไอ้กินหายไปไหนอะ
อืม คงไปเข้าห้องน้ำมั่งหรือไม่ก็เข้าไปลองชุดละมั้ง
ฮะ โอ้โห
ตายจริง
กิด